สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับกับผมครับนายพรหมภัยปรมีครับรองปลัดเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ ผู้บรรยายครับวินัยข้าราชการท้องถิ่นครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ประวิตรเปลืองการนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับด้านกฎหมายวินัยท้องถิ่นครับมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานเลยทีเดียวครับสำหรับท่านอาจารย์ประวิตรเนี่ยก็ถือว่าคร่ำหวอดในวงการวินัยเลยนะครับ มาบทนี้ก็เป็น EP ที่ 14 กันแล้วนะครับเป็น EP 14 นะครับจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง การสอบสวนและการพิจารณาครับต่อจาก บทที่ 10 ครับต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็มาดูที่ตัวบทกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับตัวบทเกี่ยวกับเรื่อง การสอบสวนนะครับการสอบสวนการพิจารณานะครับ องค์ประกอบครับและคุณสมบัติของกรรมการสอบสวนนะครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ต้องจำนะครับสำหรับท่านจะต้องดำเนินการทางวินัยครับกำหนดไว้ในนะครับ มาตรฐานทั่วไปนะครับหรือ มาตรฐานนะครับการดำเนินการทางวินัยนะครับ ข้อ 49 นะครับ กำหนดว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้แต่งตั้งจากข้าราชการท้องถิ่นในสังกัด กรณีมีเหตุผลความจำเป็นหรือเพื่อประโยชน์ในการสอบสวนพิจารณา หรือเพื่อความยุติธรรมการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนจากข้าราชการ อาจแต่งตั้ง จากข้าราชการส่วนท้องถิ่นอื่นข้าราชการฝ่ายพลเรือน โดยรับความยินยอมจากต้นสังกัดก็ได้ ในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้แต่งตั้งอย่างน้อย3คนประกอบด้วยประธานกรรมการซึ่งมีระดับไม่ต่ำกว่าหรือเทียบเท่าได้ ไม่ต่ำกว่าผู้ถูกกล่าวหาตามที่กกลางกำหนด โดยให้มีกรรมการ1คนเป็นเลขานุการ วรรค2นะครับ กรรมการสอบสวนต้องมีผู้ดำรงตำแหน่งนิติกร หรือได้รับปริญญาทางกฎหมายหรือ ได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตรการดำเนินการทางวินัยหรือมีประสบการณ์ด้านการดำเนินการ ด้านวินัยอย่างน้อย1คน วรรค4ในกรณีจำเป็น จะมีผู้ช่วยเลขานุการซึ่งเป็นข้าราชการท้องถิ่นหรือ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นอื่นหรือข้าราชการพลเรือนหรือลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้างตามภารกิจที่มีคุณสมบัติ ตามวรรค2ด้วยก็ได้ และให้นำข้อ 54 ข้อ 55 ข้อ 56 มาบังคับใช้โดยอนุโลม เมื่อความปรากฏแก่กจังหวัดว่าผู้บริหารท้องถิ่นเป็นคู่กรณีกับผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดร่วมกับ ผู้ถูกกล่าวหาให้กจังหวัดตรวจสอบหากพบว่าเป็นความจริงให้แจ้งขอความยินยอมจากต้นสังกัดแล้วพิจารณา และมีมติคัดเลือกคณะกรรมการสอบสวนเพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่นออกคำสั่งแต่งตั้งตามมติ เมื่อคณะกรรมการสอบสวนตามวรรค 4สอบสวนเสร็จแล้ว สอบสวนแล้วเสร็จให้ทำรายงานการสอบสวนเสนอไปยังกจังหวัด เมื่อกจังหวัดพิจารณาแล้วมีมติเป็นประการใดให้ผู้บริหารท้องถิ่นสั่งหรือปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นทั้งนี้ให้นำความในข้อ 77 มาบังคับใช้โดยอนุโลม การแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วแม้นภายหลังประธานกรรมการจะมีตำแหน่งระดับต่ำกว่าหรือเทียบได้ต่ำกว่าผู้ถูกกล่าวหา ก็ไม่กระทบถึง การที่ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการอธิบายตัวบทนะครับให้เข้าใจกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักการในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนครับจะปรากฏอยู่ในข้อนี้ก็คือนะครับ1ครับ พิจารณาแต่งตั้งนะฮะข้าราชการท้องถิ่นในสังกัดก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ให้เอาข้าราชการท้องถิ่นนะครับในท้องที่นะครับ ที่เกิดเหตุก่อนนะครับในสังกัดที่เกิดเหตุก่อนนะครับอย่างเช่นนะครับอยู่ในเทศบาลกนะครับกระทำผิดวินัยก็ให้เอาข้าราชการท้องถิ่นในเทศบาลกนะครับแต่งตั้งเป็นกรรมการก่อนเป็นอันดับแรกครับ แต่หากว่าข้อ2หากมีเหตุผลความจำเป็นครับ เพื่อ ประโยชน์ในการสอบสวนหรือเพื่อความยุติธรรมเช่นนะครับในอบทนั้นผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดเกือบทั้งหมดนะครับ หรือผู้ที่ ไม่ถูกกล่าวหาแต่อาจอยู่ในข่ายเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่สอบสวนนะครับหรือไม่มีผู้มีคุณสมบัติควรเป็นกรรมการสอบสวนเลยนะครับก็ขอยืมตัวกรรมการจากนะครับจากไหนครับ1ครับจากข้าราชการส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลเมืองพัทยาอบต.นะครับ ยืมข้างจังหวัดก็ได้นะครับหากว่าสะดวกในการเดินทางมาสอบสวนนะครับ หรือนะครับ ยืมตัวจากข้าราชการพลเรือนทุกประเภทเช่นนะครับข้าราชการ ตำรวจครูนะครับเป็นต้นนะครับแต่ไม่ใช่ข้าราชการทหารนะครับต้องยืมตัวจากข้าราชการฝ่ายพลเรือนนะครับ ต้องได้รับความยินยอมจากต้นสังกัดของผู้ที่จะขอตัวก่อนนะครับไม่ควรมาออกคำสั่งก่อนได้รับความยินยอมครับอาจจะเป็นประเด็นในการฟ้องร้องตามมาทีหลังได้นะครับถ้าหากว่ายังไม่รับหนังสือยินยอมนะครับแต่เอามาแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการก่อนนะครับจะทำให้การสอบสวนมิชอบได้ ข้อ3นะครับผู้จะให้การยินยอมได้แก่นะครับผู้บริหารท้องถิ่นนายอำเภอผู้ว่าหรือผู้ที่มีหน้าที่หรือผู้ที่รับมอบหมายในการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการในหน่วยงานของผู้นั้นนะครับกรณีที่ท่านไปขอนะครับ จากข้าราชการหน่วยงานอื่นนะครับ ถ้าเป็นไปขอจากตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับไปขอจากข้าราชการที่อยู่ในสังกัดอำเภอก็เป็นนายอำเภอนะครับหรือเป็นข้าราชการภายในจังหวัดก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นต้นนะครับ ถ้าเมื่อบุคคลดังกล่าวครับได้รับอนุญาตแล้วครับก็ให้ ดำเนินการครับตามหนังสือสำนักงานกกลางครับที่ 0809.2/ว205ครับลงวันที่ 20 กันยายน 2548 นะครับ สำหรับตำแหน่งระดับประธานกรรมการสอบสวนครับตามหลักของหนังสือสำนักงานกทหนังสือสำนักงานกจแล้วก็กบตเขาใช้ร่วมกันครับ 0809.6/ว41 นะครับลงวันที่ 9 มิถุนายน 2559 มีดังนี้นะครับ ถ้าเป็นการสอบสวนครับ ข้าราชการท้องถิ่นในระดับสูงนะครับ นอกจากข้าราชการท้องถิ่นแล้วนะครับก็ยังสามารถแต่งตั้งจากข้าราชการพลเรือนนะครับเช่นข้าราชการครูข้าราชการตำรวจที่มีตำแหน่ง ในระดับที่ไม่ต่ำกว่าหรือเทียบเท่าได้ไม่ต่ำกว่าระดับที่ถูกกล่าวหานะครับนี่คือกรณีของระดับสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้าราชการท้องถิ่นระดับกลางลงมานะครับต้องเป็นข้าราชการท้องถิ่นเท่านั้นนะครับไม่แต่งตั้งจากข้าราชการอื่นนะครับเอาข้าราชการท้องถิ่นเหมือนกันนะครับสาเหตุที่ ระดับสูงให้แต่งตั้งจากข้าราชการอื่นได้นะครับเนื่องจากว่าในระดับสูงนะครับในท้องถิ่นด้วยกันมีน้อยนะครับก็จะมีเรื่องยืมตัวจากข้าราชการ ฝ่ายพลเรือนนะครับ มาประกอบนะเป็นคณะกรรมการได้นะครับแต่ถ้าเป็นระดับกลางลงมานะครับข้าราชการท้องถิ่นระดับกลางเนี่ยมีเยอะนะครับ ก็ให้แต่งตั้งจากข้าราชการท้องถิ่นเท่านั้นครับเพราะข้าราชการท้องถิ่นด้วยกันเนี่ยจะรู้เรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานของท้องถิ่นด้วยกันดีกว่านะครับ ข้าราชการประเภทอื่นครับร่วมเป็นกรรมการสอบสวนได้ ทุกตำแหน่งนะครับข้าราชการ อื่นนะครับร่วมเป็นกรรมการสอบสวนได้ทุกตำแหน่งนะครับ5นะครับ แต่งตั้งได้จำนวนอย่างน้อย3คนนะครับจะเป็น4เป็น5ก็ได้ครับเอาที่เหมาะสมนะครับ การแต่งตั้งกรรมการควรจะเป็นเลขคี่นะครับเอาไว้เผื่อนะครับเมื่อเสียงเท่ากันครับประธานจะได้ออกเสียงชี้ขาดได้นะครับอย่าให้แต่งตั้งเท่ากันครับเดี๋ยวประธานไม่มีเดี๋ยวการออกเสียงมันจะลำบากนะครับ คนหนึ่งเป็นประธานนะครับคนหนึ่งเป็นประธานอีกคนหนึ่งเป็นเลขานุการนะครับที่เหลือก็เป็นกรรมการนะครับ ในคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย จะต้องมีครับอย่างน้อยครับ1คนนะครับก็คือจบนิติเป็นนิติกรนะครับถ้าไม่มีนิติกรก็คือคนที่จบปริญญาตรีทางกฎหมายก็ได้นะครับหรือนะครับ ถ้าไม่เป็นนิติกรไม่จบปริญญาตรีทางกฎหมายก็อาจจะได้รับการฝึกอบรมครับการ ฝึกอบรมหลักสูตรการดำเนินการทางวินัยนะครับคือเป็นหลักสูตร5วันนะครับก็ได้นะครับหรือนะครับถ้าไม่มีคุณสมบัติทำให้ทั้งเป็นนิติกรก็ไม่มีจบปริญญาตรีทางกฎหมายก็ไม่มีครับการฝึกอบรมก็ไม่มีแต่ว่ามีประสบการณ์ด้านการดำเนินการทางวินัยนะครับก็เอามาแต่งตั้งเป็นกรรมการได้นะครับ อย่างน้อย1คนนะครับ ข้อ8นะหากมีความจำเป็นจะแต่งตั้งผู้ช่วยเลขานุการก็ให้แต่งตั้งได้ครับแต่งตั้งจากใครครับก็แต่งตั้งจากข้าราชการท้องถิ่นในองค์กรนั่นแหละครับองค์กรที่กระทำความผิดนั่นแหละหรือจากข้าราชการท้องถิ่นจากองค์กรอื่นก็ได้นะครับหรือจะแต่งตั้งจากข้าราชการพลเรือนนะครับก็พวกครูตำรวจนะครับก็แต่งตั้งได้ครับอาจจะเป็นลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างตามภารกิจก็ได้แต่ทั้งนี้นะครับ ผู้ช่วยเลขานุการนะครับ จะต้องมีเลขานุการนะครับต้องมีคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับคณะกรรมการสอบสวนนะครับโดยเลขานุการอาจถูกคัดค้านหรือคัดค้านตัวเองหรือถูกเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับ9ครับเมื่อความปรากฏนะครับแก่กจังหวัดในทางใดก็ตามนะครับว่าผู้บริหารท้องถิ่นเป็นคู่กรณีกับผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดร่วมกับผู้กล่าวหานะครับ 10นะครับกจังหวัดต้องตรวจสอบ ซึ่งอาจใช้วิธีใดก็ได้ครับเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่าเป็นคู่กรณีหรือกระทำความผิดร่วมกันจริงหรือไม่ครับ มติกจังหวัดเท่านั้นครับที่จะชี้ขาดว่าเป็นหรือไม่เป็นครับคือต้องอาศัยการประชุมนะครับเป็นมติของกจังหวัดชี้ออกมาและทำหนังสือออกมานะครับ หากพบว่าเป็นความจริงกจังหวัดต้องแจ้งขอ ความยินยอมจากต้นสังกัด ที่จะคัดเลือกเมื่อได้รับความยินยอมครับแล้วต้องพิจารณาและมีมติเลือกให้เป็นกรรมการสอบสวนและส่งรายชื่อนั้นไปให้ผู้บริหารท้องถิ่น ออกคำสั่งตามมตินั้นต่อไปนะครับ การแจ้งขอความยินยอมนะครับเขาไม่ได้มีหลักเกณฑ์เอาไว้ชัดเจนครับว่าต้องทำยังไงนะครับกกลางไม่ได้กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับจึงเป็นดุลพินิจของกจังหวัดที่จะดำเนินการให้ได้มาซึ่งกรรมการนะครับก็เป็นหลักการบริหารของกจังหวัดในแต่ละจังหวัดนะครับที่จะทำยังไงก็ได้นะให้ได้กรรมการครับมาสอบสวนวินัย บุคคลคนนั้นนะครับ ข้อ 12ครับเมื่อกรรมการที่กจังหวัดเลือกชุดนี้สอบสวนแล้วเสร็จให้ผู้บริหารท้องถิ่นตรวจสอบความถูกต้องของสำนวนก่อนเสนอไปยังกจังหวัดเพื่อพิจารณานะครับ ก็ แทนผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็ข้อ 13นะครับเมื่อกจังหวัดพิจารณามีมติเป็นประการใดผู้บริหารท้องถิ่นต้องออกคำสั่งตามนั้นนะครับข้อ 14ครับการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนดังกล่าวแม้นภายหลังระดับตำแหน่งของประธานนะครับของประธาน จะต่ำกว่าหรือเทียบได้ต่ำกว่าผู้ถูกกล่าวหาก็มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นครับในการสอบสวนอย่างเช่นนะครับผู้ถูกกล่าวหานะครับ ไปสอบเลื่อนระดับก็ได้ระดับสูงกว่าครับอย่างเช่นนะครับตอนสอบสวนอยู่นะครับเป็นปลัดเทศบาลระดับกลางนะครับ ผู้ที่เป็นประธานกรรมการสอบสวนก็เป็นปลัดเทศบาลระดับกลางนะครับ ระหว่างการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จนะครับปรากฏว่าปลัดเทศบาลที่ถูกสอบสวนนะครับไปสอบเลื่อนระดับก็เป็นปลัดเทศบาลระดับสูงได้อย่างนี้ก็ไม่ทำให้กรรมการตัว ไม่ทำให้มีผลกระทบครับต่อตัวของประธานกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งก่อนนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระนะครับในการแต่งตั้งกรรมการนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับที่มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องวินัยการรักษาวินัยและการดำเนินการทางวินัยครับพ.ศ. 2558 นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนจบนะครับก็พบกันใหม่ครับใน EP หน้านะครับ EP ต่อไปก็เป็น EP ที่ 15 นะครับสำหรับ EP ที่ 14 ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ